สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวWALMARTนะคะ ก็จะเป็นห้าง จะเป็นห้างอีกอีกอีกห้างหนึ่ง แต่ห้างนี้ไม่ค่อยได้มาบ่อย ดูซิจะมีคนเยอะไหมวันนี้วันเสาร์คนก็มีพอสมควรนะ ไม่ค่อยเยอะมาก แต่ของของเขาก็มีเยอะเหมือนกันนะ ดูซิว่าของจะถูกหรือของจะแพง โอ้เสื้อกันหนาวมีเยอะเลย
Not spending that kind of money. We're here to get stocking stuffer things.
ดูสิ จะมาหาเสื้อผ้าตัวเอง มีแต่ไซส์แบบว่าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยหมดสิทธิ์หาไซส์ตัวเองหายากมากเลย ใส่ต้องไปดูเสื้อผ้าเด็กโตเนาะนะมั้ง โอ้ยมีแต่ตัวบิ๊กๆทั้งนั้นเลยปกติมันตัวเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหเจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้ลดราคาเสื้อโปโล ตัวละสิบเหรียญก็ตกประมาณสิบ สิบเอ็ดเหรียญเนาะรวมรวมภาษีแล้วเนาะ สิบสองเหรียญสิบสองดอลลาร์ เป็นเงินไทยเท่าไหร่อ่ะ สามร้อย สามร้อยกว่า สามร้อยกว่าบาท เสื้อโปโล อันนี้เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะคะ ยืดแขนยาวแบบไม่ค่อยไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ อันนี้หนาหน่อยก็สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด ก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบดอลลาร์นะ อันนี้ อันนี้จะแบบใส่หน้าหนาว ข้างในจะอุ่นๆ อันนี้ของแท้นะคะ ไม่ใช่ของปลอม อาจจะมาซื้อกระเป๋าเดินทาง ไม่ได้ มันแพงมาก ของบางอย่างก็ถูก บางอย่างก็แพง จะมาดูครีมทาผิว ลูกค้าประจำนีเวีย
ขวดเล็ก
โอเค เสร็จแล้วซื้อของ ห้างเขาก็ใหญ่นะ แต่ไม่ค่อยได้ค่อยได้มานะที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่าย ถ่ายเอาไฟประดับ
แต่ตู้สีเขียวที่เอาเหรียญมาแลก
อ๋อ ตู้แลกเหรียญนะคะ
สีเขียว
อันนี้ก็จะเป็นหนัง ให้เช่า นี่กลางคืนนะคะ เรากลับบ้าน ฝากคลิปนี้ไว้กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ